ออกแล้วจ้าหลังจากจอดพักผ่อนกินข้าวนะคะ ทางเข้า ปากทางเข้าที่ สวนสักนะคะ จริงๆมันก็อยู่ตรงข้ามบ้านน้าแหละแต่ว่า มันต้องมาอยู่เธอ ถนนลูกรังก็จะโยกเยกนิดนึง รถมาถึงได้แค่ตรงนี้นะคะที่เหลือเราเตลไปนะคะ นู่นค่ะ เจ้าของที่เดินไปรีบๆแล้วค่ะ ทางมันก็จะ ชัน เป็นหิน แพร่นี่อยู่ในแนว หินใหม่นะคะภูเขาไฟยุคใหม่ ก็จะมีพื้นที่หลายพื้นที่ที่ เป็นหินแบบนี้ หิน บอโซนะคะ ที่พวกเอ่อนวดเรียนนวดหินร้อนเขาต้องใช้หินบอโซ มาทำ มานวด แพร่เนี่ยมีเยอะเลยค่ะหินบอโซ พลังงานข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำนะคะก็
หมดลงเพียงเท่านี้
อ่ะประมาณนั้น เข้าไปนี่เหรอ
อืม อันนี้เป็นท้ายหัวอยู่นู่น หัวขึ้นไปอีกโค้ง ตีนดอย
ตาเนาะตาช่างสรรหามอบมรดกที่ดิน ให้ลูกหลาน แล้วคนที่เข้ามาถางหญ้าไปไหนแล้วอยู่ข้างในเหรอ
ข้างใน อืม
ไป
ทะลุไปจะเป็นเป็น อะไรสระ
อ๋อตัวนี้เป็นสระเหรอ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูสระกันก่อน
ขายนะคะขายแปดแสนก็พอแล้วค่ะ
แปดแสน โอ
เออ้ พอแล้วไม่ขึ้นแล้วขี้เกียจ
มันจะได้กะฮะ ไก่ใบไก่เงา
อ้าวคนเข้ามาของเงา
กุน่ะ
ไปหน่อยไปก่อน ไปเดินไปก่อนไปก่อน มันน่าจะต้องเผาสักรอบนะ
อู้อย่าเผาอย่าเผาหน้าร้อน ติดติดที่คนอื่นด้วย
อันที่จริงมันคือของเราหมด เพียงแต่ คนขายไม่ไม่โอนค่ะ โอนไปหน้าด้านๆ
มันก็ตายไม่ดีหรอก โกงที่มรดกลูกหลานตายไม่ดีทุกคน
สวัสดีค่ะ สวนสัตว์ เจ้า ขึ้นดอยเนี่ย ไม่มีขวัญแล้วก็มีพ่อแม่กับย่าไม่มา สุดยอด พอดีเขา ก็มาดูก่อนว่าวันนี้เขาบอกว่าจะตัดวันสุดท้ายแล้ว ก็เลยมาดูก่อนว่าเขาตัดหมดหรือยังตัดหญ้าอะไรพวกนี้
สภาพยังไงก่อน สักโอ้ สักรอบสอง กำลังเป็นวัยรุ่น
เขาบอกวันนี้วันสุดท้ายเขาจะเคลียร์ให้หมด ก็คนหนึ่งที่ใช้เครื่องตัดหญ้าวันละห้าร้อยแล้วก็อีกคนที่ใช้มือเคลียร์นั่นวันละสองร้อยยี่ก็ตกวันละประมาณสี่สิบ เบ็ดเสร็จแปดพันกว่า ที่ตามไม่มีความ
ต้นไม้ที่มีดอกหญ้า โอ้ ตัดต้นไม้ทำไม พ่อไหนสระ สระสระน้ำ
ก็เดินไปสิ
โอ้ตายแล้วมด เห็นหุบเขาพระศิวะอยู่ไกลๆ คือละพินไหมละพินคุณอยู่ไหน เราอาจจะได้เจอไอ้แหว่งซะก่อนนะฮะ จุดนี้คือจุดสระใหญ่นะคะมีระบบท่อวางท่ออะไรไว้ มีอีกสระหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งตรงข้ามกันน่าจะถ่ายน้ำจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้หรือถ่ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นก็ไม่รู้
ด้านนี้อยากจะได้กับไม่อยากจะได้นะ
จุดนี้คือจุดสระใหญ่นะคะมีระบบท่อวางท่ออะไรไว้ มีอีกสระหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งตรงข้ามกันน่าจะถ่ายน้ำจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้หรือถ่ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นก็ไม่รู้
ด้านนี้อยากจะได้กับไม่อยากจะได้นะ
จุดนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะที่ คนงานตัดไม้เขาใช้ทางนี้เข้ามากัน แต่รถใหญ่ หินพื้นทางพื้น มันจะเป็นหินนะ หินขรุขระหินก้อนใหญ่ก็ทำให้ยางรถยนต์สึก เราก็เลย มาทางที่จอดรถกัน แต่มอเตอร์ไซค์มาทางนี้สะดวก ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสระหนึ่ง รวมๆสระใหญ่ทั้งหมดโดยมีทาง ตรงนี้เป็นทางเชื่อมนะคะแล้วใต้ดินก็ฝังท่อ สระอยู่ตรงนี้ อีกมุมหนึ่งของสระนะคะ นี่ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นจะไม่เห็นบันไดเลย อันนี้ถ้ามาทางนี้ก็จะเห็น บันไดลง จากสระเมื่อกี้ก็ มีทางเชื่อม นะคะก็คือทางตรงนี้เอง แล้วก็ฝังท่อ แล้วก็น้ำจากสระนั้นก็อาจจะถูกส่งมาทางนี้ แล้วก็ลงข้างล่าง โอ้วิสัยทัศน์คุณตานี่ ใช้ได้เลยอะ แต่ นี่มีใครมาดูแลที่ตรงนี้ไง ก็เลย ขายดีกว่า